เนี่ยพี่หมูทำมา เฮ้ยแมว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  ไปละ ใต้รถแดงแมวอะไรบัว
สัญจรเนี่ยจะภาพการใช้ประโยชน์ของน้ำ
วิทน้ำเข้านานี่เป็นชุมชน เนี่ยเวลาหน้าแล้งทะเลาะกันสายแต่ละอย่าง
แต่ว่าถ้าน้ำลึกไข่เลยเนี่ยไม่ได้เพราะไข่มันไม่เป็นซีด ถ้าเป็น เป็นพวก สัตว์ที่มันมีซีดมันจะฝังตัวได้
เอาแบบข้างหลังพอนะไม่เอาข้างหน้า
มาได้นะตัวสักนิ้วโป้งเจอที่ไหนปากคลองฝูงใหญ่มากปากคลอง
ปลาอะไรมันจะโดปลาช่อนปลาช่อนเลย
มีนักยิงปลาอยู่คนหนึ่งผมไม่ผมไม่ผมไม่ยิงถ้าเกิดลูกออกผมไม่
เฮ้ยมันเองว่า
เพราะฉะนั้นนิ่งนิ่งนิ่งนอนใจไม่ได้ครับแม้ว่าจะเจอจำนวนน้อยก็จำเป็นต้อง เข้มงวดนะครับ
เบอร์อย่างเดียว
ไป ได้รับคำสั่งมานะครับ
ส่วนใหญ่แถวใต้จะมีบ้านสองคนนะครับ
คือเอาง่ายๆหลักมาคือว่าอยากให้มันกลับไปสู่น้ำ
แบบการเพาะเลี้ยง
มีโทษจับหนึ่งปีปรับหนึ่งล้านบาทนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
ถ้าเกิดใคร เลี้ยงปลาหมอคางดำเนี่ยมีโทษปรับ บังคับใช้แล้วครับ
เนี่ย
ค่ะ หนุ่มสอบถามถึงภาพรวมหน่อยเนาะว่าปลาหมอคางดำเนี่ยเราเข้ามาในพื้นที่ที่นนทบุรีเนี่ยค่ะตอนนี้เราได้มีการตรวจดูแล้วว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับสถานการณ์ปลาหมอคางดำในจังหวัดนนทบุรีนะครับเท่าที่ได้รับรายงานนะครับก็มีการจับได้ปรับปลายนะครับยังไม่มากและปัจจุบันเนี่ย ยังได้รับรายงานมาเนี่ยจับได้ประมาณสักไม่เกินสิบกิโลนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม รวมทั้งหมดเลยเนาะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีทั้งหมดเลยไม่ยังไม่เกินสิบกิโล
ใช่ครับ
นะ
ยังไม่มากครับถือว่ายังไม่มาก
อย่าง แล้วอย่างครั้งที่แล้วอะค่ะที่เรามีการเจอปลาหมอคางดำบริเวณเนี้ยค่ะเห็นบอกว่าเจอเยอะเลยจำนวนหนึ่งเลยตรงเนี้ยค่ะเท่าที่เรามาตรวจสอบดูน้ำหรืออะไรแล้วอะค่ะมันมีอะไรที่เอื้อให้มีปลาหมอคางดำไหมคะ
เท่าที่ผมสังเกตนะครับน้ำในพื้นที่นี้ก็คุณภาพน้ำยัง เป็นคุณภาพน้ำที่ยังเหมาะสมที่จะสามารถเพาะเลี้ยงปลาได้นะครับเพราะฉะนั้นปลาหมอสีคางดำก็สามารถอาศัยอยู่ได้ในพื้นที่นี้นะครับ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเท่าที่มาสังเกตเนี่ยยังไม่ยังไม่พบนะครับเนื่องจากสันนิษฐานว่า เมื่อวานเมื่อวาน อาจจะมีการเคลื่อนย้ายของน้ำมีอาจจะมีน้ำที่ คุณภาพไม่เหมาะนะครับเคลื่อนย้ายมาแล้วก็ทำให้ปลาเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคุณภาพน้ำเนี่ย ยังอยู่ในคุณภาพที่ เท่าที่สังเกตนะครับยัง คุณภาพน้ำที่ดียังเหมาะสมอยู่
อืม
ก็ไม่แน่ก็อาจจะยังมีปลาหมอสีคางดำตกค้างอยู่ในแหล่งน้ำนี้อยู่นะครับ
อืม ค่ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเรามาดูแล้วเนี่ยเออมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่เราทำให้เรารู้สึกได้ไหมว่าเอ๊ะปลาหมอสีคางดำเนี่ยมันสามารถมันมันแพร่กระจายไปแล้วหมายถึงว่ามันออกจากพื้นที่ไหนนี้ไปแล้วแล้วก็ไปพื้นที่อื่นอีกอะไรเงี้ยกระจายไปอีกอย่างเงี้ยอันนี้สาสามารถคาดการณ์เป็นแบบนั้นได้ไหมเท่าที่เราดูอะ
อืม ผมก็ไม่ ไม่กล้าไม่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 กล้าคาดนะครับว่าไปที่อื่น
อืม อืม
ตอนนี้ก็เราก็ยังคิดว่ายังอยู่ในบริเวณนี้แหละคงจะไปไม่ไกลนะครับ
อืม อืม
เท่าที่สังเกตนะครับเพราะว่าทางท่านสสก็ให้ข้อมูลมาว่า เจอเฉพาะช่วงเช้า เท่าที่เราคิดนะครับถ้าเกิดเจอเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยแสดงว่า คุณภาพน้ำเนี่ยออกซิเจนในน้ำเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยจะมีน้อยทำให้ปลาเขาลอยหัวขึ้นมานะครับแต่ในวันนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏนะครับ
อืม อืม ค่ะขออนุญาตถามเป็นข้อมูลหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวในเรื่องของปลาหมอคางปลาหมอคางดำเนาะที่ว่าเออมันสามารถทนความร้อนน้ำร้อนได้มากๆเลยแล้วก็ไข่ของมันเนี่ยสามารถเอาขึ้นมาแบบว่ามาอยู่ตากแดดได้อันนี้ค่ะเป็นเรื่องจริงเท็จยังไงบ้างคะ
อืมเรื่องนี้เนี่ยพอดีข้อมูลทางวิชาการผมก็ยังไม่ได้
อืม
มีความชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามีข่าวมาเท่านั้นเองแต่ว่าโดยลักษณะทั่วไปของไข่ปลาหมอนะครับ
อืม
ปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่เขาอมไข่แสดงว่าไข่เขาเนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในการทนแล้งมากได้ขนาดนั้นนะครับโดยลักษณะทั่วไปนะครับแต่ว่าในรายงานเรื่องของทนร้อนเนี่ย เดี๋ยวต้องให้ทางวิชาการเขาศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ ยังยังไม่ขอ ให้คำแนะนำนะครับ
อืมเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดประชาชนเนาะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ถ้าเกิดเรามีการจับเจอปลาหมอคางดำแล้วอะค่ะ ตรงนี้วิธีการที่ถูกต้องในการที่จะกำจัดมันให้สิ้นซากจริงๆอะค่ะ ควรเป็นแบบไหนคะ
ครับตามมาตรการของกรมประมงนะครับ ที่เราได้แจ้งนะครับ เราได้มีมาตรการเจอ แจ้งจับแล้วก็ทำลายเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ
อืม
โดยหลักการเนี่ย ถ้าหากเราจับปลาหมอสีคางดำขึ้นมาแล้วเนี่ยขอให้เอาขึ้นมาบนบกเลยนะครับ แล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกไว้ หรือว่าใส่ในถังไว้อย่าให้สัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรง เนื่องจากปลาหมอสีคางดำเนี่ยเขาเป็นปลาที่อมอมไข่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา ตัดหัว แล้วโยนทิ้งกลับไปในน้ำเนี่ยเขาก็จะไขลูกปลาที่อยู่ในปาก ให้ สามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้ในแหล่งน้ำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาต้อง ทำลาย นะครับ โดยไม่ใส่กลับเข้าไปในแหล่งน้ำนะครับ
หัวก็ทิ้งด้วยต้องทิ้งบนบกอะไรอย่างนี้
แล้ว หัวนี่เอาไปฝังเลยครับ เอาไปฝังอย่าอย่ามาทิ้งบนบกนะครับ
โอ้
เอาฝังทำลายเลย นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ถ้าเกิด ชาวบ้านนะครับ จับได้อย่าเอาปลาใส่ในกระชังนะครับ ขอเอาขึ้นมาทันทีเนื่องจากถ้าเกิดเราใส่ในกระชังเนี่ย เขาอมไข่อยู่เขาก็จะไข่ไข่แล้วไข่ ลูกออกมาให้แพร่ขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำเพราะฉะนั้นหลักการที่ดีที่สุดคือจับได้เอาขึ้นมาทันที
อืม
นะครับ
ค่ะในส่วนของพี่ โอเคของพี่โต้งค่ะที่ลงพื้นที่แล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่ผมลงเนี่ยมีพื้นที่เดียวคือตรงคลองห้าร้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะฮะตลอดระยะเวลาความยาวของคลองเนี่ยตั้งแต่ปากคลองที่ติดกับคลองพระพิมลราชาหรือคลองพระพิมลเนี่ยจนกระทั่ง
อืม อืม
ลอดถนน บางกรวยไทรน้อยสามสองหนึ่งห้าไปจนถึงซอยกศน ทะลุออกไปจนถึงคลองขุนศรีนะครับ ที่เป็นปากคลองที่ติดกับคลองห้าร้อยเนี่ยนะครับก็พบอยู่ในช่วงของซอยไปรษณีย์
อืม
ของไทรน้อยนะฮะแต่ยังไม่ยังไม่พบว่ามีอยู่ในช่วงอื่นของลำคลองหรือเปล่านะฮะ
อืม อืม
ที่ที่ที่พบวันก่อนเนี่ยก็เนื่องจากเหตุผลที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งที่น้ำนิ่ง
อืม
นะฮะแล้วก็อยู่ห่างจากปากคลอง มาประมาณสักสองสามร้อยเมตร
อืม
มันก็น่าจะเป็นที่อยู่ที่เหมาะสมมันก็เลยที่เห็นในในคลิปอยู่เมื่อวันก่อนก็คือเป็นฝูงเลยเป็นครอกขนาดใหญ่เลย
อืม อืม
นะถ้ากะประมาณการนี่ก็จะน่าจะมาถึงประมาณสองร้อยตัวได้นะฮะแต่วันนี้ที่เรามาแล้วเราไม่เจอไม่พบไม่เห็นนะอย่างอย่างท่านประมงจังหวัดแจ้งเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเมื่อคืนมันมีน้ำขนาดใหญ่มวลขนาดใหญ่นะฮะซึ่งเป็นน้ำค่อนข้างสกปรกเป็นน้ำดำเนี่ย พัดผ่านตรงนี้ออกไปตรงปากคลองนะครับอาจจะทำให้ฝูงปลาเนี่ยเคลื่อนย้ายออกไปนะครับหรือว่าสองก็คือปะเกียเจอชาวบ้านที่เขาเป็นประมงพื้นพื้นถิ่นเนี่ยเขาบอกมันจะอยู่ตรงนี้แหละแต่ที่เรามองไม่เห็นนะเพราะว่าน้ำมันดำ
อืม
อ่าน้ำมันดำเรามองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันอยู่มันยังอยู่ใต้น้ำอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะโอเคพี่โป้งคะถ้าเกิดอย่างเงี้ยประชาชนนะคะที่เขาพบเจอปลาหมอคางดำเนี่ยเขาสามารถแจ้งพี่โป้งเข้ามาได้ยังไงบ้าง
ครับทางที่ดีนะครับมันต้องมาแจ้งผมนะฮะทางที่ดีแจ้งไปทางประมงจังหวัดนะฮะตอนนี้เขามีลิงก์อยู่นะครับของกรมประมงนะครับลิงก์ที่เกี่ยวกับเจอแจ้งจับแล้วก็อย่างที่ท่านประมงจังหวัดแจ้งเมื่อสักครู่คือวิธีการจับการทำลายเนี่ยต้องให้ถูกหลักเกณฑ์หลักการด้วยไม่ใช่ไม่ใช่จับมาแล้วจะมาต้มยำทำแกงผ่าหัวโยนทิ้งน้ำอันเนี้ยก็ไม่จบนะครับเพราะว่าลูกของเขาจะอยู่ในปากมันสามารถไปแพร่พันธุ์ได้อย่างที่ท่านบอกก็คือว่า
อืม
จับปุ๊บหยิบยกขึ้นมาหยิบขึ้นมาขึ้นบกทันทีนะฮะแล้วการกำจัดคือควรจะฝังเท่านั้นนะฮะอย่าให้ไปสัมผัสน้ำอีกเพราะมันจะแพร่พันธุ์ได้เพราะงั้นเจอว่าเจอแจ้งจับและอยากจะให้จบก็คือต้องฝังเท่านั้นครับ
อืมบางทีบางทีชาวบ้านเนาะเขาแบบว่าเห็นตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีแบบว่าคนมาช่วยจับอยากให้แบบว่าเป็นประมงพื้นบ้านมาช่วยจับหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะขอความร่วมมือพี่โป้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับยินดีครับยินดีครับ
ได้ไหมหรือว่าแบบว่าอ่าจะเอ่อมีส่วนในการที่จะทำให้เกิดการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยพี่โป้งคิดว่ายังไงบ้างเรื่อง
แต่ค้าขายเนี่ยบอกตรงๆไม่สนับสนุนเพราะมันมันจะเป็นการเปิดช่องให้มิจฉาชีพไปเพาะพันธุ์แล้วเอามาขายต่อคือมันมันจะไม่จบ
อ่า เออเออ จริงจริง
ถ้าเราสนับสนุนเรื่องการค้าการขายต่อไปนี้จะเป็นการขายปลาหมอคางดำมีการสนับสนุนซื้อขายกันอะไรกันมันจะกลายปัญหาที่ไม่จบปัญหาที่จบก็คือต้องเจอแจ้งจับและอยากจะจบก็คือต้องฝังกำจัดเท่านั้นครับ
อืม ประมาณ
อือหืออันนี้คือกำลังแบบ ขยายจริงข้างดำดูดิ
อุ้ย ยังไงที่ลอยขึ้นมาเลยน่ะ โอ้โหท้า
นี่จอยตัวเล็กเกิน
ท้า ท้าทายมากเลย ว่ายว่ายท้าทายมากเลย
ข้างล่างคือปลา หมอคางดำนะคะ ข้างบนคือปลานิล
อ๋อนี่คางดำเลยนะ
พอตัดหัวออกแล้วก็เหมือนนี่ปลานิลเลยครับ
อืมเหมือนปลานิลเลยครับ
โอ้ โอ้ นี่ปลาหมอคางดำนะครับ